เวลานั่งสมาธินานๆ หูวิ้งยาว เหมือนจิตออกจากกายแล้วมันลอยขึ้นเอง มันคืออะไรครับ
ใครเราเป็นคนเห็น ใครเราเป็นคนเห็นว่ามันออก บางทีมันก็โลดโผน เขาเรียกว่าสภาวะ เนาะ แต่มันจะมีผู้ถูกรู้กับผู้รู้ไง อ่าเหมือนเวทนาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ มันก็จะมีผู้รู้เห็นไหม เราอยู่กับผู้รู้ไม่ดีกว่าเลย เห็นไหมมันจะมีผู้รู้แล้วก็สิ่งที่ถูกรู้ เหมือนเราเห็นความสงบเงี้ย โอ้ยจิตสงบเหลือเกินแล้วใครเลยเป็นคนเห็นจิตสงบ อะ อ่า ผู้รู้ผู้ดูไง ความสงบไม่ใช่จิต อะ จำไว้ เป็นแค่ สภาวะอาการที่ไม่จริงเป็นอนิจจังเหมือนกันเป็นอนัตตา ทุกอย่างเป็นอนัตตา ฮะ ความสงบที่แท้จริงเนี่ยนะ อ่า คือ ผู้รู้ อ่าผู้รู้ ส่วนสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรียกว่าเป็นอนิจจังเป็นของไม่จริงเนาะ ไม่ใช่จิตไม่ใช่ผู้รู้ ผู้รู้คือผู้ดูนี่แหละนะ อันสิ่งพวกนั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ตามรู้ตามดูตามความเป็นจริงคือดูพวกนี้แหละ ฮะเห็นมายาเห็นนิมิตเห็นอะไรต่างๆเนี่ย นะเรียกว่าสติปัฏฐานสี่มันอยู่ในตัวเดียวกันเลย นะ ตามรู้ตามดูเนี่ยนะเห็นไหมมันจะมีผู้ดูเห็นไหม อ่าเราไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่ถูกดู สิ่งที่รู้ เราอยู่กับผู้รู้ไง อ่าเหมือนเราบอกว่าโอ้ย วันนี้ไม่สงบ เห็นไหม แล้วใครเลยเห็นความไม่สงบ สงบก็รู้ไม่สงบก็รู้เข้าใจไหม ผู้รู้ อะ มันเป็นธรรมชาติเป็นเรื่องของมันจรมาแล้วก็จรไปนั่นแหละเรียกว่าของไม่จริงเรียกว่าอนิจจัง สิ่งที่เห็นเนี่ย อ่ะแม้แต่ความโกรธก็ตาม ฮะ เห็นไหม มันโกรธทั้งปีได้ไหมมึงไม่ได้มันหายอ่ะ มึงอย่าหายนะความโกรธเนี่ยมันก็หายเห็นไหม เพราะมันเป็นอนิจจังมันของไม่เที่ยง ฮะมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนาะอ่า เพราะนั้นตามรู้ตามดูพวกนี้ตามความเป็นจริงเรียกว่าอยู่กับผู้รู้ ก็คือความรู้สึกตัวผู้มีสตินั่นแหละเนาะ
จากคุณสุรพงษ์ณเดชครับ ถามว่าทำบุญอย่างไรจะให้ถึงญาติผู้ล่วงลับไปแล้วครับ
ทำตอนยังไม่ตายเนาะ อ่ามึงอยากให้ญาติคนไหนมึงเอาให้ตอนไม่ตายแต่ถ้าตายไปแล้วสุ่มเสี่ยง นะ เอามาทำกับกูไหม กูจะไปส่งให้พระพุทธเจ้าบอกว่าอาฐานะสี่ฐานะหนึ่ง นะ อาฐานะสี่คือสี่ประการนี้ไม่ได้รับตายไปแล้วไม่ได้รับ คือตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็ อ่าเกิดเป็นพรหมไปอย่างเงี้ยนะ มีฐานะเดียวที่รับ บุญที่อุทิศให้ได้ก็คือเปรตเปรตก็มีเปรตแบบจำพวกด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ญาติก็อยากให้ปู่ย่าตายายอยากให้พ่อแม่ตัวเองก็เลี้ยงท่านตอนยังไม่ตายเนาะเออนะ มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังครมุตตมังอุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่งอุปถากตอนยังไม่ตาย จะดูแลคนต้องดูแลตอนยังไม่ตายตายแล้ว อุทิศได้ถ้าท่านเป็นเปรตเนาะนอกนั้นไม่ได้แต่ที่ทำบุญ เป็นส่วนของคนทำได้รับอานิสงส์ตัวนี้แทนเนาะครูบาอาจารย์ถึงไม่ห้ามทำยังไงก็ได้เพราะคนที่ทำนั่นแหละได้บุญได้กุศลเนาะอ่านะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงหรอกทำไปเถอะ บุญเนี่ยยังไงก็เกิดแก่ตัวเองนะจะได้รับไม่รับก็ตามแต่คนที่ทำได้รับผลสิ่งที่ตัวเองทำเรียกว่าได้รับ อานิสงส์ตัวนั้นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าถ้าเจตนาคือกรรม เจตนาดีก็เป็นกรรมดีเป็นกุศลเจตนาไม่ดียังไงก็ไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจว่า อ่าจะได้รับไม่ได้รับทำไปเถอะเรื่องดีเรื่องงามเรื่องกุศลผลบุญเนาะอ่าวันนี้ก็ อ่าพอแค่นี้ก่อนมั้ง
หลวงตาก็ถามเรื่องพระพุทธเจ้ามาพอจะแถมได้ไหมครับ
ได้ได้ได้เอา
ครับจากคุณอานนท์ครับขอถามหลวงตาว่าถ้าพระพุทธเจ้า
ดูก่อนอานนท์
ครับ ว่าถ้าพระพุทธเจ้าได้มาเกิดขึ้นจริงๆสถานะจะต้องเป็นพระหรือเป็นคนธรรมดาครับทำคนทั่วไปครับ
ใคร
ถ้าพระพุทธเจ้าจะมาเกิดขึ้นครับ
อ้าวพระพุทธเจ้าจะมาเกิดขึ้นตรงไหนอ่ะ
เอ่อเขาถามว่าหากว่ามีพระพุทธเจ้าครับ
โอ้อันนั้นมันสมมติฐานมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม งั้นกูก็จะสมมติฐานให้ฟังจำไว้พระพุทธเจ้า นะ โลพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นใช่ไหมคำว่าอุบัติขึ้นเนี่ย มันต้องมีอ่า อ่าการเวลาของเขา อย่างพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ยเนาะ เรียกว่าพระเมตยาเนี่ย ไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เกิดขึ้นแน่นอนอย่างเงี้ย อะ ต้องมีโพธิสัตว์ที่รอผู้เต็มพร้อมแล้วจะลงมาจุติถึงเวลาเนาะ อ่าและต้องเกิดที่ชมพูทวีปเท่านั้นอุบัติขึ้น ต้องมาเกิดเป็นคนก่อนนะไม่ใช่เกิดแล้วเป็นพระพุทธเจ้านะ อย่าลืมว่าโพธิสัตว์เนี่ยยังไม่ได้เป็นพระอริยะนะดูเจ้าชายสิทธัตถะสิ เนาะ อ่า
อ้าวหลวงตาครับเราก็ จะต้องสะสม ชาติแต่ละชาติเป็นพระอริยะมาก่อนนี่ครับหลวงตา
ไม่ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้โพธิสัตว์ไม่ใช่เป็นพระอริยะ ถ้าเป็นพระอริยะเนี่ยมันจะอายุสั้นมันจะบำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เนาะอ่าเพราะฉะนั้น โพธิสัตว์นี่เป็นปุถุชนนะ อ่าไม่ได้ขั้นไหนทั้งนั้นแหละแต่ฝึกนิสัย โพธิสัตว์ฝึกนิสัยจนเป็นมหาบุรุษจนนิสัยแบบว่าเรื่องที่คนอื่นทำได้ยากทำได้ง่ายมากท่านฝึกนิสัยมาหลายอสงไขย เพื่อจะบำเพ็ญเป็น ตรัสรู้เนาะ
ตาเขากะครับแต่อย่างน้อยก็ชาติก่อนก็ต้องเป็นพระอนามีมานะครับ
ไม่ นะ อ่าอย่าลืมโพธิสัตว์นี่ยังไงก็เป็นแค่ปุถุชนไม่ได้ไม่ได้ขั้นโสดาบันก็เป็นไม่ได้ นะถ้าเป็นโสดาบันแล้วมันก็ต้องตรัสรู้ในขณะนั้นเนาะเอออ่ามันจะบำเพ็ญเป็นอ่าโพธิสัตว์ไปเพื่อจะตรัสรู้นั้นยาก เป็นไปไม่ได้เลยเนาะอ่าจำไว้นะ โพธิสัตว์เนี่ยพระพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญโพธิสัตว์ ไม่เคยบรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้า ต้องมาตรัสรู้ในตอนเกิดเนี่ยยังเป็นปุถุชนอยู่เห็นไหมอย่างเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เห็นไหม อ่า ฮะ อ่ามาเกิดต้องมาเห็นโทษเห็นภัยถึงชาติสุดท้าย เพิ่งมาตรัสรู้เองอ่าไม่ใช่เป็นพระอริยะมาก่อน โพธิสัตว์ไม่ใช่พระอริยะจำไว้เนาะ อ่าพระอริยะเนี่ยเพราะว่าโสดาบันขึ้นไปเป็นโลกุตตรธรรมมีแต่ทางที่จะพ้นทุกข์เท่านั้น อ่าพวกนั้นจะเป็นโพธิสัตว์ไม่ได้จะไปตรัสรู้ไม่ได้ก็เป็นพระอรหันตสาวกนั่นเองเนาะ วันนี้สมควรแก่เวลาแค่นี้ก่อน อ่า อ๋อ